ติดประตู เอ้ย โอเคเลิศ
I'm special enough to be the chosen one.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกับเนอีกแล้วในเกม Free Fire เดี๋ยวเราจะมาไต่แรงกันนะ ไปจ้า จึบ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 อืม มาได้มาได้ อุ๊ย ล้มแล้วจ้า อืม มาได้ มีมาอีก มีมาอีก อืม โอเค ชนะจ้ารอบแรกนะคะเรามาดูรอบสองกันค่ะว่าเราจะชนะหรือเปล่า
Hooray! That was fast!
อื ม
Just like me.
เอาเป็นฟาร์มาสก่อนละกัน ออกเดินทางได้ มาค่ะ เจ็บเจ็บเจ็บอุ๊ย โอ้ ไม่โดนเขาเลยยิง มาดีมาได้ อืม วิเหลือคนเดียวทุกคน อืม โอ้ เขากระโดดพอดีเลยยิงโดนหัวพอดีเลยทุกคน มาหารอบที่สามเมื่อกี้ได้แบบ
That was fast!
ฟุกๆนะ
Just like me.
ไปค่ะรอบที่สาม ชนะกัน สี่ศูนย์ เลยปะ ได้ปะ อี พี นี้ อืม มาดิ ติดประตู เอ้ย โอเคเลิศ สุดยอดไปเลยค่ะ เกือบไม่รอดแล้วเหมือนกัน ติดประตูเมื่อกี้ทุกคน
Like me.
ลนด้วยแหละ อืม มา ไปค่ะ อยู่ในการไม่ให้ยิงซะดีๆอุ๊ย มาเด้ อืม นี่เขายิงหรือเรายิงเนี่ย อืม อ่า เหลืออีกคนเดียวจ้า อุ๊ย เฮ้ย โอเคค่ะ ชนะ สี่ศูนย์ จนได้ เย้ โอเคค่ะ อี พี นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ชนะไป สี่ศูนย์ จ้า ลาก่อย